โดนโกงอีกแล้ว ฟังก่อนถ้าไม่อยากโดนโกง เราขอแนะนำเพจแอดมินต้น TP7 เพจรับซื้อราคารหัสเกม ROV มีผู้ติดตามกว่า 100,000 คน ทั้งเพจมีเครดิตที่ดี ไม่มีโกง ปลอดภัยแน่นอน 100% เพจแอดมินต้น TP7 เพจรับซื้อและขายรหัสเกม ROV มีรหัสให้เลือกมากมาย สนใจเข้าไปดูในเพจได้นะครับ เริ่มต้นเพียง 50 บาท มีแรงคอนถูกๆเยอะ สนใจซื้อ ID ทักไปที่เพจได้เลย จะทิ้งลิงก์เพจไว้ที่ใต้คลิปนะครับ โอเค สวัสดีครับทุกคน ตอนนี้ทุกคนในช่อง One Day นะครับ ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดสั่นกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้ทำคลิปด้วยนะ ฝากแชร์คลิปให้เพื่อนด้วย ขอบคุณครับ เดี๋ยวนี้มาดูกิจกรรมในเกม ROV กันนะว่ามีกิจกรรมอะไรเข้าอัปเดตกันบ้าง สัปดาห์นี้เป็นรับ skin ใหม่ของไอริฟรีเนาะ ก็มาเช็คอินรับเครื่องประดับทุกวันเนาะ ก็จะสะสมไปเลย แล้วก็เมื่อครบทั้งเรียกว่าอะไร ห้าอาณาจักรอะสัญลักษณ์ครบทั้ง 5 อาณาจักรเราก็มีสิทธิ์ในการรับ skin ของไอริ skin นี้ได้นะ ก็ login ทุกวันก็น่าจะมีโอกาสได้ แต่ว่าถ้าใครสนใจจะแลกก็มาแลกกับเราได้นะ มันจะมีแชร์กับรับอะไรเงี้ย ซึ่งเราก็มีของที่สามารถแชร์กับเพื่อนๆได้ก็ค่อนข้างเยอะนะ โอเคครับ เดี๋ยวไปดูกันนะ นี่ก็เริ่มจากรับรางวัล login วันนี้เนาะ ก็รับ login รายวัน แล้วก็มันจะมีตรงรับกับตรงแชร์ เดี๋ยวลองกดลงรับ ก็คือเราสามารถเอาโค้ดของเพื่อนๆมากรอกในนี้ได้นะ นี่ก็คือเรามาแชร์โค้ดกันก็ได้ จะได้รับของรางวัลกันเนาะง่ายๆ skin ของไอริ หรือถ้าใครอยาก ได้ skin อยากได้อันเนี้ยอันไหนก็บอกได้ ก็เดี๋ยวแชร์ไปให้แล้วกันเนาะ ก็เม้นบอกกันได้แล้วกันเนาะสำหรับใครที่อยากได้ ก็มาช่วยกันหา skin ของไอริแล้วกัน แต่ก็เป็น skin ที่สวยนะ เราไปดูรีวิวมาก็ค่อนข้างใช้ได้อยู่สำหรับ skin ของไอริ อันนี้เติมเงินและ login รับไอเทมฟรี เติมคูปอง 29 คูปองเนาะ และ login ครบ 7 วัน อันนี้ก็เป็นเป็ดน้อยเนาะ ที่จริงเราก็ไม่แน่ใจว่าเป็ดน้อยจะแลกอะไรได้เนาะ เราก็ยังไม่รู้รายละเอียดของอันนี้ แต่ว่า Mystery Box อันนี้เราทำคลิปรีวิวแล้วนะในช่องใครสนใจก็ไปดูกันได้นะครับ ก็เป็นคลิปแรกก็คลิปเราลองสุ่มกับอีกอันหนึ่งก็คือ ก็สุ่มไปเยอะอยู่ ก็สุ่มจนได้ skin ตูเลนหุ่นยนต์อ่ะ ถ้าใครอยากดูก็ไปดูได้นะครับ สำหรับกิจกรรมที่เข้าใหม่วันนี้เนาะ เป็นวงแหวนเวท limited เพียง 30 คูปอง รุ่นละ skin ของสลิม กาลี แพนด้า เอ้ย มันคือชื่อซูแพนด้าหรือซูก้าเนาะ แล้วก็ลูอี้ ลูอี้ก็น่าสนใจนะ เป็น skin ที่มีเอฟเฟกต์ โดยระยะเวลากิจกรรมนะครับ 7 เมษายนถึง 13 เมษายนนี้เท่านั้น ใครสนใจคลิกได้เลย โดยในกิจกรรมนี้นะ จะมาพร้อมกับ skin ใหม่ก็คือ skin ของสลิม X Snatcher ปะ ถ้าเราอ่านไม่ผิดนะ ก็ถ้าใครรู้ว่าอ่านผิดอ่านถูกไงก็คอมเมนต์บอกกันได้นะครับ ก็เป็นกิจกรรมเล่น 1 ครั้งก็ 30 คูปอง ก็ใครสนใจก็มาสุ่มหากันได้ เราไม่แน่ใจว่ากิจกรรมนี้ใช้เป็น คัมภีร์ด้วยหรือเปล่า หรือใช้เป็น คัมภีร์ขั้นสูงหรือคัมภีร์อื่นๆ อันนี้เดี๋ยวต้องเข้าไปดูทีในหน้ากิจกรรมนะ โอเคครับ ถ้างั้นเดี๋ยวเข้าไปดูกันเลย โอเคครับถ้างั้นเดี๋ยวกดไปหน้าถัดไปกันเลย อันนี้ตาอัญเชิญประธานพองเพียง 49 คูปอง อันนี้ทำคลิปรีวิวในช่องแล้วนะ ใครสนใจก็ไปดูกันได้อ้อนับถอยหลัง 3 วันแล้วของเพียบ เลือกรับ skin ฟรี เปิดให้เล่นฟรีมากมายพร้อมเล่นฟรีทุก skin อ๋อ ทั้ง skin ทั้งฮีโร่เลยเหรอ แล้วก็แชมเปี้ยนกลับมาพร้อมของรางวัลสุดพิเศษ อ๋อ ก็เป็นกิจกรรมแจกช่วงเมษาเนาะ เราว่าช่วงเมษาเขาแจกค่อนข้างเยอะเลยอะ ก็ใครสนใจก็กลับมาเล่นก็มาดูกันได้นะสำหรับ skin อะไรพวกเนี้ย ได้ทั้งเล่นฟรีแล้วก็ skin อีกมากมายเลยอะน่าสนใจน่าสนใจ โอเค เดี๋ยวกลับมากิจกรรมในวันนี้แล้วกันเนาะ เอาไปที่ร้านค้า
What's this?
อันนี้ก็เป็น skin ของลิเตอร์อยู่กล่อง Mystery Box ก็ใครสนใจก็ไปเปิดหากันได้ เราทำคลิปรีวิวในช่องแล้วนะ อยู่ในคลิป Mystery Box โอเคครับ มาที่ชุดสุดคุ้มเปิดเพื่อรับคัมภีร์ขั้นสูง 25 ชิ้นนะ ก็จาก 150 คูปองเหลือ 75 คูปองเนาะ เดี๋ยวเรากดซื้อเลย น่าจะเอามาใช้ในกิจกรรมหาสลิมแหละ
No sense in running from me.
โอเค ก็ได้มาคัมภีร์ขั้นสูงแล้ว เราไม่รู้ว่าทาง GM ลืมไอ้นี่หรือเปล่านะ ไอ้ลอตเตอรี่อะเราไม่แน่ใจเหมือนกัน ดูเขาไม่ค่อยโปรโมทเลยอะ โอเคครับ มาที่นี่เนาะ วงแหวนเวท limited เพียง 30 คูปอง ลุ้นรับ skin ของสลิม กาลีแล้วซูก้า แล้วก็ลูอี้เนาะ ก็เดี๋ยวมาดูกันเนาะว่าในกิจกรรมนี้อัตราการออกของของในกิจกรรมนี้มันจะออกง่ายหรือออกยาก ออกเหรียญง่ายหรือยาก โอเคครับ เดี๋ยวมาดูกัน เดี๋ยวกดตรง question mark ตรงนี้นะ เดี๋ยวมาดูกัน ก็วงแหวน limited 7 เมษายนถึง 13 เมษายนเล่น 1 ครั้ง 30 คูปอง skin ถาวรโอกาสที่ 0.30% เหรียญ skin limited 48.55% อีโมจิเอฟเฟกหรือชิ้นส่วนลงที่ 51.15% โดยกิจกรรมนี้เขาก็ไม่การันตีนะว่ากี่ครั้งได้เหรียญ แต่คือสิ่งที่น่าสนใจคือเปอร์เซ็นต์การออกอะ เหรียญ skin limited ที่ 48.55% แล้วว่าอันเนี้ยออกก็เยอะอยู่นะ แต่ว่าก็ไม่รู้ว่ามันจะออกง่ายหรือออกยากเนาะ แต่มาดูกันจากคัมภีร์เราตอนนี้มีอยู่ 365 คัมภีร์ คิดว่าจะต้องใช้กี่คัมภีร์นะ ถึงจะได้ skin ของสลิม โอเค เดี๋ยวก็ค่อยมาดูกันแล้วกันเนาะ เดี๋ยวมาดูก่อนว่าต้องใช้ เรียกว่าอะไรใช้จำนวนเหรียญเท่าไหร่ถึงจะแลก skin ของสลิมได้ โอเคครับ งั้นไปดูกัน โอเคครับ ก็เดี๋ยวกดมาที่อันนี้ วงแหวนเวท limited เนาะ ก็สลิมใช้ทั้งหมด 10 เนาะ กาลีใช้ 10 ซูก้าใช้ 10 แต่ลูอี้เราไม่แน่ใจ เราไม่แน่ใจว่าลูอี้ใช้เยอะกว่าเปล่านะ เพราะว่าลูอี้มันมีเอฟเฟกต์ด้วยอะเดี๋ยวเรารีวิวลูอี้ไว้ท้ายคลิปนะ ใครสนใจก็ไปดูกันได้ เดี๋ยวรีวิวสลิมด้วย รีวิวทั้งคู่เลย โอเค เดี๋ยวไปดูของรางวัลที่มีโอกาสได้รับในกิจกรรมนี้ทั้งหมดอีกทีหนึ่งนะ สำหรับของรางวัลที่มีโอกาสได้รับในกิจกรรมเนาะก็สามารถกดไปที่รูปภาพอันนี้ได้เลย แล้วมันจะขึ้นมาว่าของที่มีโอกาสได้รับในกิจกรรมนี้มีอะไรบ้าง นอกจาก skin ก็ของหายากเนาะก็มี skin ของ Slimz กาลีซูก้าแล้วก็ลูอี้ทั้งหมด 4 skin นะ แล้วก็มีเหรียญ limited 20 เหรียญ 5 เหรียญ 3 เหรียญ 2 เหรียญ แล้วก็ 1 เหรียญนะ โอเคครับ เดี๋ยวกดตรงรางวัลทั้งหมดอีกทีหนึ่งนะ แล้วเข้าไปดูกันว่ามีอะไรเพิ่มเติมนอกจากนี้อีกไหม โอเค พอคลิกเข้ามานะครับ ก็ของรางวัลที่มีโอกาสได้รับก็จะเป็น skin ของ Slimz ของกาลี ของซูก้า และของลูอี้นะ เหรียญ skin Extreme อยู่ที่1ถึง2ทำไมเป็น Extreme มัน limited ไม่ใช่หรอเขียนผิดปะเนี่ย เหรียญ skin 1ถึง20 ชิ้น กล่องชิ้นส่วน rune 500ถึง750 ชิ้น เอฟเฟกต์1วัน แล้วก็อีโมจิ1วันนะ โอเคครับ เดี๋ยวไปดูแต่ละ skin กันนะว่าหน้าตาไง ถ้าพร้อมแล้วตามไปดูกันเลย
Aha! Welcome to the Shark Tank!
I totally know what you did last summer.
นักรบที่แท้จริงย่อมชนะความอ่อนแอ
Hi, everyone. I'm Rui.
โอเค ทั้ง 4 skin ก็โอเคนะ มาเริ่มสุ่มเลยละกัน เดี๋ยวเราสุ่มไปเลยดูซิจะใช้กี่ทั้งหมดกี่คัมภีร์จาก 365 คัมภีร์จะเหลือกี่คัมภีร์ โอ้ ก็สุ่ม 5 ครั้งแรกได้ 3 เนาะ เดี๋ยวมาดูกันเรื่อยๆ ว่าจะเป็นยังไงนะ ชุบ ก็ได้ 4 เหรียญแล้ว โอเค เดี๋ยวไปต่อ 5 ครั้งถัดมาฮึบ โอเค ได้มา 5 เหรียญเนาะ โอเค 5 ครั้งถัดไปฮึบ โอ้ย เกลือ <laughs> โคตรเกลือเลยอ่ะ โอเค เดี๋ยวดู 5 ครั้ง ออก skin เลย โอ้ย ออกโคตรยากเลย โอเค เดี๋ยวต่อไปลองสุ่ม ครั้งละ 1ดูนะว่าเป็นยังไง หรืออาจครั้งละ 5 อาจจะไม่โอเค ครั้งละ 1 ก็โอเคนะ ได้มา 7 ละ ฮึบ ได้ไหม เอ้ยได้เกลือ มันเกลือมากเลย เอ้ยฮึบ ชึบโอ้ยทำไมเกลือจัง หรือเราสุกเปิดครั้งละ5ดีกว่าแต่ครั้งละ1ก็โอเคมั้ง ออก skin เถอะออก skin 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 ต้องออกมา <laughs> อีโมจิโอ้ยโคตรซ้ำเติมเลยอ่ะ โอ้ยออกโคตรยากเลยอ่ะ <laughs> ออกง่ายๆก็ไม่ได้ เยี่ยมเนี่ยต้องบ่นถึงจะออกต้องออกเดี๋ยวนี้นะออก skin ออก skin ให้เราเลย skin ต้องออกมาพุ่ง เราถามจริงในอันนี้เขาใส่ skin ลงมาปะ <laughs> รู้สึกสุ่มมาหลายครั้งแล้วออก skin โคตรยากเลย ยากจริง อุ้ย ที่สุ่มไปหลายครั้งยังไม่ออกอีก เอาแค่10เหรียญเองไม่ได้เยอะเลยนะ ต้องบ่นเรื่อยๆทุกคนเราว่าต้องบ่นไปเรื่อยๆเดี๋ยวมันก็ได้ <laughs> โอ้ยตอนนี้เหลือ200แล้วจองแรก365ใช้ไปเกือบครึ่งแล้วว่าไม่ได้เลยอะ ใช่ไหม โอ้ยยังอีก เอาได้ skin ก็ยังดีเดี๋ยวหน่อยก็ปลอบใจด้วย skin หน่อยสิปรากฏใช้หมด365ก็ไม่ไหวนะ เอ้ยได้แล้วโอ้กว่าจะได้ใช้ไปเยอะมากเหลือ190โอ้จาก365ใช้ไป190แต่แรก skin Slimz ได้แล้วทุกคน ก็ถือว่าเป็น skin ที่ limited สีม่วงที่ข้อไงเขาใช้เยอะนะก็แพงอยู่นะ
Welcome to the Shark
ถ้าคิดเป็นราคาออกมา แต่ก็สวยสวย175คัมภีร์ ใช้หมด175คัมภีร์นะโอเคครับเดี๋ยวเราจะรีวิว skin ของ Slimz กับ skin ของลูอี้นะ skin ของลูอี้มีเอฟเฟกต์ด้วยแต่ว่า skin ของ Slimz เดี๋ยวต้องเข้าไปดูกันนะพร้อมกันว่าเป็นไงโอเคครับถ้าพร้อมแล้วตามไปดูกันเลย
Aha! Come here. Take a look at my wares. Relax! You could totally trust me.
Slimz out! Slimz out! Payback time! Time to collect!
First blood! What? Why are you looking at me like that? Hi there. A woman told me to stay away from strange people. Please be quiet! Please go away! Quickly! Let me help! My name was bestowed upon me by the ancient lava.
Attack!
Please go away! I need
First
โอเคครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้เนาะ ทุกคนคิดเห็นไงกับกิจกรรมนี้คอมเมนต์บอกกันได้นะ เพื่อนๆคิดว่าสุ่มครั้งละ1กับสุ่มครั้งละ5อันไหนคุ้มกว่ากันก็คอมเมนต์บอกกันหน่อยนะ ก็เผื่อเป็นเทคนิคในการสุ่มในหลายๆครั้งเนาะ ก็วงแหวนเวทก็จะออกมา ในหลายๆกิจกรรมนะในอนาคต โอเคครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็น่าจะประมาณนี้เนาะ ฝากสนับสนุนสปอนเซอร์ของเราด้วยนะ เพจแอดมินต้น TP7 เพจรับซื้อและขายรหัสเกม ROV นะครับ โอเคครับ ก็ถ้าใครชอบคลิปแบบนี้นะครับ ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดสั่นกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้ทำคลิปด้วยนะ ฝากแชร์คลิปให้เพื่อนด้วย ขอบคุณครับ สุดท้ายนี้เล่นเกมเสร็จอย่าลืมนอนนะครับ ฝันดีนะ บาย